สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเตาย่างนะครับ เตาย่างสำหรับงานไส้กรอกโดยตรงนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ ที่เห็นในภาพนี้นะครับ นี่คือชื่อรุ่นนะครับ 913 นะครับ ก็เป็นเตาย่างที่ใช้แก๊สนะครับ เพื่องานย่างไส้กรอกโดยตรงนะครับ ตัวเตาเนี่ยจะมีสแตนเลสนะครับ เป็นรอยหยักแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นเหมือนตัว W นะครับ เหมือนหน้าจั่วเนี่ย2ชิ้นแบบนี้นะครับ เราสามารถวางลูกชิ้น หรือว่าไส้กรอกเนี่ยที่หัวลงแบบนี้ลงไปนะครับ ได้สองข้างเลยนะครับ เป็นเตาปิ้งย่างไร้ควันนะครับ อันนี้ ลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งขวานะครับจะเป็นยี่ห้อของเขานะครับ ยี่ห้อบิ๊กซันนะครับ น้ำหนักนะครับ 7.5 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ขนาดสินค้านะครับจะอยู่ที่ ยาว 70 นะครับ กว้าง 42 นะครับ คูณ 30 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดูนะครับว่าข้างในตัวนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมกรีดรังไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะฮะนี่ฮะ ข้างในจะเป็น เหมือนในภาพที่วาดมาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ บิ๊กซันนะครับ ก็จะมีการกระแทกมาด้านข้างแบบนี้นะครับการกระแทกนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นยี่ห้อของเขานะครับ ปั๊มนูนขึ้นมานะครับ ยี่ห้อบิ๊กซันนะครับ แล้วก็จะมีตะแกรงย่างเป็นสแตนเลสอย่างสวยงามแบบนี้นะครับ นี่ครับสองข้างเลยนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ เหมือนลักษณะตัว M นะครับ หรือหน้าจั่วนะครับสองอันนะครับ แบบนี้ไม่มีคมนะครับ ลูบได้ครับไม่คมนะครับ ก็เก็บงานได้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตะแกรงย่างไส้กรอกนะครับนี่ฮะยกขึ้นมาก็เป็นแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะยกออกจากลังมาให้ดูนะครับ ว่าโดยรวมแล้วเป็นยังไงนะครับ สักครู่นะครับ ผมยกออกจากลังมาแล้วนะครับ เตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ที่อยู่ในลังอีกชิ้นหนึ่งคือตัวนี้นะครับ เป็นใบรับประกันสินค้านะครับ เงื่อนไขการรับประกันนะครับ ลูกค้าทำการอ่านก่อนนะครับ อ่านก่อนนะครับ ก็ จะคล้ายๆลักษณะเดิมนะครับ จะมีเงื่อนไขนะครับ จะมีศูนย์ให้บริการนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ส่งกลับด้วยนะครับ ชิ้นนี้แปะสแตมป์ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมี2ส่วนนะครับ ก็คือส่วนของลูกค้านะครับ แล้วก็ส่วนของบริษัทนะครับ นะครับโอเคอย่าลืมทำความเข้าใจฉบับนี้นะครับ อันนี้ครับในลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูที่ตัวสินค้านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ เงาวับเลยนะครับมีการกระแทกตรงปุ่มปิดเปิดด้วยนะครับนี่ฮะ นะครับสองข้างนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ฮะ โอเคนะครับมีหูจับด้วยนะครับ นะครับ หูจับแบบนี้นะครับ นะฮะ ส่วนด้านท้ายนี่จะเป็นจุดที่ต่อแก๊สเข้ามานะครับ บริเวณนี้นะครับ นะครับนี่ฮะ จุดดำๆเนี่ยนะครับ ต่อแก๊สเข้ามานะครับ โอเคนะครับเขาจะเก็บงานเรียบร้อยมากนะครับ ปิดมาเลยเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาแล้วนะครับ ไว้ใจได้นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ตัวเตาจะโค้งมนสวยงามมากนะครับนี่ฮะสเตนเลสเงาวับเลยนะครับ โอเค มาดูที่ตัวชิ้นอื่นบ้างนะครับ ที่น่าสนใจคือตะแกรงตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อเดียวนะครับ ที่ทำแบบนี้มานะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ยกขึ้นมาได้เลยนะครับนี่ฮะ เป็นสเตนเลสนะครับแท้นะครับ ดัดเป็นรูปเหมือนตัว M นะครับ เหมือนเป็นรูปตัว M นะครับ เป็นหน้าจั่วสองหน้าจั่วนะครับ ก็งดงามมากนะครับนี่ฮะ โอเคนะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ฮะดูทุกมุมเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เอาละนะครับ นี่คือชิ้นที่ใช้ในการย่างไส้กรอกย่างลูกชิ้นนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ โอเค ต่อมาครับมาดูข้างในครับ ข้างในจะมีการบล็อกหัวเตาอินฟราเรดไว้นะครับ ไม่ขยับครับตัวนี้ครับ นะครับ อันนี้คือหัวเตาอินฟราเรดนะครับ ชิ้นที่1นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชิ้นที่2นะครับนี่ฮะ นะครับ มีสองข้างนะครับซ้ายขวานะครับ ก็เป็นเตาไร้ควันนะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งานจะเหมือนเตาไร้ควันทั่วๆไปนะครับ ก็คือลูกค้าต้องใส่น้ำ ในถาดรองน้ำก่อนนะครับ ก่อนที่จะปิ้งย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวจุดที่เป็นถาดรองน้ำนะครับ ก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ฮะ เลื่อนขึ้นมาเหมือนลักษณะของลิ้นชักนะครับ ดึงออกมานะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ ใส่น้ำลงไปนะครับ ใส่น้ำสัก2 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ผลักเข้าไปคืนนะครับ แบบนี้นะครับ เหมือนลิ้นชักนะครับ ถ้าผลักแล้วไม่ลงนะครับ แสดงว่ามันตกร่องนะครับนี่ฮะมันตกร่องตัวนี้ นะครับ ก็ใส่ให้ลงร่องนะครับ จะมีสองข้างนะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้ฮะ มันจะมีร่องอยู่นะครับ ก็วางให้ดีนะครับ หมุนกลับด้านนะครับ เวลาใช้จริงครับ ก็คือตัวที่ดึงลิ้นชักอาจจะอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็วางให้ลงล็อกนี่ครับจะมีรางใส่สองข้างเลยไหมฮะซ้ายขวานะครับ แล้วก็วางตัวนี้ให้ลงไปในรางพอดีนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ผลักเข้าไปคืนนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับตอนใช้งานก็คือใส่น้ำไปด้วยนะครับถึงจะล้างง่ายขึ้นนะครับเนี่ย ก็จะผลักมาด้านในแบบนี้นะครับโอเค นะครับตัวนี้เป็นแผ่นบังไฟเฉยๆนะครับถ้าเปื้อนก็สามารถยกไปล้างได้นะครับนี่ครับแผ่นบังไฟนะครับ ชิ้นนี้นะครับยกออกได้นะครับถ้าเปื้อนนะครับ ปกติก็จะวางลักษณะนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ โอเคคราวนี้มาดูเรื่องขนาดพื้นที่การปิ้งย่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับ ครับมาดูกันนะครับนี่ครับ ผมลองวัดดูนะครับ ก็ ตะแกรงย่างนะครับจะอยู่ประมาณ47เซนติเมตรนะครับ47เซนติเมตรนะครับ ส่วนความกว้างนะครับของตัวตะแกรงย่างไส้กรอกนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 25เซนติเมตรนะครับ25เซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ ลองวัดไปเลยนะครับประมาณ25เซนนะครับ สรุปนะครับตะแกรงตัวนี้นะครับตะแกรงย่างไส้กรอกตัวนี้นะครับ เขาจะมีขนาดอยู่ที่ ยาว47นะครับ กว้างนะครับกว้าง25นะครับความสูงนะครับความสูงจะอยู่ประมาณ อันนี้วัดกันสดๆเลยนะครับ ประมาณ7เซนติเมตรนะครับประมาณ7เซนติเมตรนะครับ ความสูงของตัวนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายมากนะครับก็คือเหมือนเตาปิ้งย่างทั่วไปนะครับแค่ยกชิ้นตัวนี้มาวางนะครับ ยกชิ้นตัวนี้มาวางนะครับ แบบนี้นะครับ ที่เหลือก็เหมือนเตาปิ้งย่างทั่วไปนะครับ โทษทีนะครับยกด้วยมือเดียว <laughs> เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ แบบนี้นะครับ ก็ ส่วนที่เหลือก็จะเหมือนเตาปิ้งย่างไร้ควันทั่วไปนะครับต่อแก๊สเข้ามานะครับเติมน้ำในถาดนะครับ แล้วก็บิดตัวนี้นะครับกดและบิดนะครับ ไฟก็จะติดแล้วก็ วางไส้กรอกได้เลยนะครับปิ้งย่างได้เลยนะครับ ก็สนใจสินค้าตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่เบอร์099นะครับ286 3083นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์099 286 3083นะครับแอดไลน์ได้นะครับ สามารถสั่งซื้อหรือเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่กังวลเรื่องความปลอดภัยในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับแนะนำให้เลือกวิธีการ สั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางนะครับท่านสามารถได้สินค้าก่อนชำระเงินนะครับ สินค้าตัวนี้เนี่ย มีการรับประกันสินค้า1ปีนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับใบรับประกันจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ อยู่ในลังนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็ กรอกรายละเอียดให้ครบนะครับแล้วก็ส่งกลับไปที่นี่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับท่านที่สนใจอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการทำมาหากินนะครับ รบกวนกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ หรือกดคอมเมนต์มาก็ได้นะครับสอบถามรายละเอียดมาที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ